ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ วันนี้จะพามาดูงานแสงสีของกรุงเทพนะ งาน Bangkok Illumination ปี สองห้าหกเจ็ด นะ ซึ่งเขาจัดตั้งแต่วันนี้นะ ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม ปี สองห้าหกแปด นะ ซึ่งเราจอดรถไว้ที่บริเวณที่จอดรถสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ งานนี้เขามีอยู่หลายจุดนะ ประมาณ แปดเก้า จุดนะ แต่จุดที่เรามาในวันนี้เราจะพามา สอง จุดนะ ก็คือจุดที่เป็นสถานีรถไฟหัวลำโพง แล้วก็คลองผดุงกรุงเกษมนะ ด้านหลังเราเป็นคลองผดุงนะ แล้วก็ตรงด้านหน้า ด้านหน้าของเราจะเป็นสถานีรถไฟหัวลำโพง มารอเวลานะ ซึ่งณขณะนี้ก็เวลาห้าโมงกว่าๆนะ อัตราค่าจอดรถที่สถานีรถไฟหัวลำโพงตรงนี้นะ จอดฟรี สามสิบ นาทีแรกนะ ถ้าเป็นมอไซค์ ชั่วโมงที่หนึ่งไปจนถึงสิบสี่ เสียชั่วโมงละสิบบาทนะ แต่ถ้าเกิน ชั่วโมงที่สิบห้าไปนะ ไปจนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี้ยคิดอัตรา ค่าจอดเหมาจ่ายไปเลยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเป็นอัตราค่าจอดรถยนต์นะ สามสิบ นาทีแรกฟรี ชั่วโมงที่หนึ่งไปจนถึงชั่วโมงที่สิบสี่นะฮะ อัตราค่าจอดชั่วโมงละยี่สิบบาท สำหรับรถยนต์นะ แล้วก็ถ้าใครที่จอดเกินเวลาไป ตั้งแต่ชั่วโมงที่สิบห้าไปจนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ คิดเหมาจ่ายเป็น สามร้อยบาทนะ อันนี้สำหรับอัตราค่าจอดรถนะ ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ต่างกันสิบบาทนะ แล้วก็ถ้าเหมาจ่ายก็ต่างกันหนึ่งร้อยห้าสิบ ใกล้เทศกาลปีใหม่ ที่ตอนนี้ กำลังเป็นที่ฮือฮานะฮะ ก็คือบริเวณรถไฟหัวลำโพงที่เขามีน้องหมูเด้งนะ มาประดับไว้ แล้วก็ตรงข้ามกับหัวลำโพงนะ ก็จะเป็นคลองผดุงกรุงเกษม เนี่ยจะเห็นไข่นะ นะ ตอนกลางวันเป็นไข่ แล้วก็จะเห็นไฟห้อยระย้าเลยนะ เดี๋ยวถ้าต้องการความสวยงามต้องรอตอนเปิดไฟนะ อันนี้เรามาช่วงนี้เขายังไม่เปิดไฟรออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ เส้นคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยเขาจะตั้งไข่ไว้ ยาวเลยนะ นู่นไปจนถึงตรงนู้นเลยสะพานตรงนู้นนะ นี่ก็เวลาหกโมงเย็นนะ เราอยู่ในสถานีรถไฟหัวลำโพง ตรงจุดนี้เป็นชานชาลา หัวลำโพงยังมีรถวิ่งอยู่นะ ก็เป็นรถไฟชานเมืองสายกรุงเทพฉะเชิงเทรานะ แล้วก็จะมีรถไฟไปหัวหิน เป็นบางขบวนนะ ส่วนใหญ่จะไปที่กรุงเทพอภิวัตรแล้วนะ ถ้าไปเดินทางไปภาคเหนือไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่บรรยากาศของหัวลำโพงในขณะนี้ ก็จะมีโชว์หัวรถจักรนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปจุดที่แสดงไฟนะ เป็นโซนด้านหน้า ตรงสถานีรถไฟหัวลำโพงนะจะมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะ สำหรับคนที่จะเดินทางมาก็สะดวกมากๆนะณเวลานี้ก็เวลาหกโมงนะ สถานีรถไฟหัวลำโพงกับงาน Bangkok Illumination นะ ปี สองห้าหกเจ็ด นะตรงด้านหลังเรานี้นะคะเป็นด้านหน้าของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าเริ่มเปิดไฟแล้วนะ ไฮไลท์ตรงนี้ก็คือน้องหมูเด้งนะ ซึ่งงานตรงนี้ที่เราอยู่นะ เป็นงาน Bangkok Illumination ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ จัดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวานะ ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปี หกแปด นะใครที่ชื่นชอบบรรยากาศถ่ายรูปกับแสงสีแบบนี้นะ ถ่ายรูปกับน้องหมูเด้งนะ ลองแวะมานะ ตรงจุดนี้เป็นหัวลำโพงนะ แล้วก็ใกล้ๆกันกับหัวลำโพงจะเป็นคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งเขาก็จัดไฟแสดงแสงสีแบบนี้สวยๆแบบนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอเวลาให้ฟ้ามืดอีกหน่อยตรงจุดนี้จะสวยมากๆเลยนะ เริ่มแล้วนะ สวยมาก กำลังเปิดแบบฉายแบบเป็นแบบไฟนะ เดินมาจากตรงนู้นนะ คนมาดูเยอะอยู่นะ <laughs> เห็นเงาดำๆนั่นคือคนนะ จุดนี้เป็นจุดที่อยู่ข้างๆหัวลำโพงที่เราบอกนะ คลองผดุงกรุงเกษมนะ สวยมากฮะ บรรยากาศตอนยามค่ำคืนนะ งานนี้มีไปจนถึงวันที่ห้ามกราคมปีหกแปดเลยนะ นี่ให้ดู ว้าวเลยนะ ด้านล่างก็ประดับไฟต้นไม้ประดับไฟแล้วมีไข่หินเป็นแบบสีๆด้วยนะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูบรรยากาศด้านล่างนะ เดี๋ยวจากตรงสะพานเดี๋ยวเราพาเดินดูบริเวณด้านล่างนะ นี้เป็นบรรยากาศด้านล่างนะ โอ้ประดับไฟได้สวยมากนะ แล้วก็ <laughs> นี่ที่เราเห็นอยู่ในคลองนะ มีล่องเรือชมด้วยนะ แต่เรายังไม่รู้ข้อมูลนะ เดี๋ยวจะขอ ไปติดต่อดูข้อมูลนะ ถ้าสามารถนั่งนั่งเรือล่องเรือชมได้นะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือชมนะ โอ้สวยเลยอ่ะ นะเขาไปขึ้นที่ไหนกันนะ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะ ริมคลองผดุงกรุงเกษมสวยมากๆยาวเลยนะ ยาวไปอีกสะพานหนึ่งเลยนะ ตรงด้านล่างที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นะ จะเห็นว่าเป็นท่าเรือนะ แล้วก็จุดนั้นจะเป็นจุด น่าจะเป็นจุดขึ้นลงเรือนะ สำหรับคนที่อยากนั่งเรือชมนะ เราว่าน่าจะต้องไปนั่งจุดนั้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอถ่ายให้ดูบรรยากาศก่อนแล้วเราจะพาไปขึ้นเรือชมนะ บรรยากาศรอบๆโหสวยมากนะ มีแบบเป็นประดับด้วยไข่นะ เนี่ย ไข่สวยๆเลยนะ ไข่หินนะ นู่นยาวไปจนถึงอีกสะพานหนึ่งเลยนะสำหรับต้นไม้ที่ประดับไฟ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือเป็นไข่สีๆแบบนี้นะ เหมาะกับการถ่ายรูปนะ น้องเขาเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ตรงข้ามตรงนั้นไปก็เป็นที่จอดรถสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ ยาวไปสักประมาณ เป็นเจ็ดแปดร้อยเมตรเลยนะ ที่ประดับไฟนะ งานเขามีไปจนถึงวันที่ห้านะ ถ้าเราดูไม่ผิดนะ วันที่ห้าเดือนมกราคมปีสองห้าหกแปดเลยนะ ประดับไฟแบบนี้นะ นี่ดูไข่หินนะ ไข่เปลี่ยนสี ตรงนี้นะเป็นจุดท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ จุดที่จะนั่งเรือชมคลองนะ นี่นะเขามีตารางเวลาบอกไว้ มีรอบทุ่มสี่สิบก็มีนะ นะมีมีหลายรอบมากๆนะเดี๋ยว ตัวเล็กนะเรามองไม่ค่อยชัดนะ มองไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ นะก็มีเดี๋ยวเราจะรอดูหน่อยนะว่ามีรอบที่เราจะสามารถนั่งได้ไหมนะอันนี้เป็นตารางนะ ตารางสำหรับท่าเรือนะตารางสำหรับเรือในการเดินเรือคลองผดุงกรุงเกษมนะ มีตารางตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เช้าบ่ายกับรอบเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ มาขึ้นเรือตรงจุดนี้นะ มีเรือจอดอยู่หลายลำมากนะ มาแล้วนั่งเรือชมคลอง อยู่บนเรือฟรีนะ เรือฟรีบริการของกรุงเทพมหานครนะฮะซึ่งณวันนี้ที่เรามาเป็นวันศุกร์นะเวลาณขณะนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งนะฮะเรือ ที่เรานั่งอยู่เนี้ยไปอย่างเดียวนะฮะสุดอยู่ที่เทเวศ ไม่มีขากลับแล้วนะฮะ ก็คือเขาก็วิ่งทั้งวันนั่นแหละแต่รอบนี้ที่เรานั่งจากคลองผดุงเนี้ยจะไปสุดที่เทเวศแล้วก็จะไม่มีเรือนั่งกลับมายังคลองผดุงนะ และตอนนี้เรือก็ ออกจากท่าเรือตรงหัวลำโพงนะนี่ดูบริเวณสองข้างทางคลองผดุงนะ ว้าว สวย จะเห็นว่าเขาประดับไฟสักประมาณ เจ็ดร้อยเมตรได้เลยนะ สวยมากนะถ้าเดินชมนี่สวยมากๆนะ โอเคมาอัปเดตให้ดูนะบรรยากาศของงาน Bangkok Illumination นะฮะปี สองห้าหกเจ็ด เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมปี หกเจ็ด นะไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปี หกแปด นะตรงจุดที่เราอยู่ตรงนี้เป็นสะพานที่อยู่ตรงคลองผดุงกรุงเกษมนะ ตรงจุดที่เราอยู่มีสองจุดนะให้ดูไฟนะมีหัวลำโพงแล้วก็ตรงจุดนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ